ที่สองในวันนี้เมื่อกี้ชุดนักเรียน อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ
มีลูกแก้วด้วย
เอ่อลูกบอล
อ๋อลูกบอลอ๋อนึกว่า
ลูกบาส
แก้ว
ลูกวอลเลย์บอล
พี่บอยพี่บอยพูดจักลูกบอลลูกบาส
ลูกแก้ว
ลูกแก้ววะนี่แม่
ลูกแก้วที่หมุนอยู่ข้างบนใช่ไหม
มาเก่าเนี่ย
อะไรนะ
อ่าลูกเป้าเหรอ
เมขลา
เอาไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชีเสิร์ฟนะคะจริง
ชีเสิร์ฟ
ๆ มันก็จะเป็นออกแนว sport sport เนาะ sport sport girl อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
อ c เซสซอรี่เราก็จะเยอะมาก
เยอะมากไม่รู้มีอะไรบ้าง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กระเป๋าเก็บทิป
อะไรอย่างนี้ใช่
เป็นนักกีฬาวอลเลย์ใช่ไหมฮะ ไหนไหนในทีมมีใครบ้าง
อ่ะทีมทีม
ทีมชาติไหนนี่
ชาติแอน
เออ
ไปไปไป
นะก็นี่ก็
เสื้อน่ารักมากเลยดูดิ
จากแดนเซอร์วันนี้เราก็จะมาเป็นนักกีฬานะ
มีชื่อ
ใช่ค่ะ
ดีนะไม่เอาตัวเอไว้ตรงนี้
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์อ่าคือดนตรีบอลเล่ใช่ไหมพี่ปอนนี่ก็เหมือน อ่าเนสอ่า
ตาข่ายเนสอ่ะ
เนสใช่ค่ะ
ลูกบอลเล็กอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไม่นี่อยู่ข้างล่างค่ะ
เอาเอาอยู่นี่
พี่บอยพี่บอย
ลูกบอลเล็กมีสองลูก
พี่บอยพี่บอย
อันนี้
พี่คือบอย พี่บอยค่ะ
พี่บอยค่ะ พี่คือบอย พี่บอย ค่ะ
ทุกอย่างนี่เป็นกิมมิกหมดเลย
บอย
เออ
เนาะ
กิมมิกมีกิมมิกนี่ค่ะแอนพี่แอนก็คือมีพี่บอยด้วย
มีแอนมีบอย
ใช่
โอเค เอาเดินมาพร้อมกันครับไป
อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วอะตอนเนี้ย อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วตอนนี้ว่ามันแบบ มันจะจึ้งแค่ไหน
เออ
พอใส่ชุดนี้ดูกลายเป็นคนเยอะไปหมดเลยเนาะคือแบบดูมันเยอะหอมจัง วันนี้พิเศษนะคะ วันนี้เรามี เอ่อ food support food support จาก เอ่อคุณแตงโมแซบเวอร์ แล้วก็มี food support จากบ้านพี่แอนอรดี แล้วก็พี่บอยศิริชัยนะคะ เฮ้ยอะมาไป
นี่คุณหลิน พี่หลินไม่เปลี่ยนชุดเหรอฮะเขาเปลี่ยนสองชุดแล้วนะเนี่ย
ลิซ่าเต้นไง เดี๋ยวแล้วออกไปก่อน เอาโอเคโอเคเออเออนี่
เออ เออ เออ
เออ
เออ
ทานข้าว
เออเออ
ทำได้เอ้ยทำได้ไง เออ
เฮ็ดท่าหมาหยอกหักดู
ว้านี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมได้ได้เออได้ได้
ทางขยะด้วยนะ
โอ๊ยพอแล้วพอแล้ว
ไปไหน
เดี๋ยวเหนื่อยเขาไปเข้าฉากไปว่ายน้ำไหม
ไปด้วย
ไปว่ายน้ำนะรอบเนี้ย ต้องต้องต้องว่ายน้ำนะ
จ้า
จ้ะ
ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ว่า
เนี่ยตามเซเลบไปนะครับ อ่า ลิ้นลิ้นจัง จัง น้องหลิงจัง อย่าล่มเด้อลูก นี่ก็เป็นสถานที่ที่อาแบกนะครับมรัตนบัณฑิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะฮะก็เป็นมหาวิทยาลัยที่คุณแอนเรียนอยู่นะครับ ในระดับปริญญาตรี นี่เป็นกองถ่ายใหญ่มากเลยนะครับ ทีม production นะฮะนี่ก็จะมีเสื้อผ้ามีหลายตรีมหลายชุดให้ให้เสิร์ฟแฟนคลับนะฮะสมสมชื่อเพลงเลย บอกเลยว่าแบบสมชื่อเพลงเลยเพลงชีเสิร์ฟโอเคนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเซตนะครับ set scene นี้กันนะครับผม
ที่นี่เป็นศูนย์ฝึกกีฬาทางน้ำทางทีมชาติไทยสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต